ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Morris นะครับ รุ่น ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ เป็นผลิตที่โรงงาน Terada นะครับ งาน made in Japan ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ ก็ เป็นยามาฮ่าเอ่อเป็น Morris ปีเก่านะครับ เป็นงานป้ายเหลี่ยมนะครับ ป้ายเหลี่ยมโดยโรงงาน Terada นะครับมิซิคอล ตรงนี้ก็เป็นทรง dreadnought ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้ว สเปคไม้เป็น all walnut ครับ top เป็น spruce back side เป็น เอ่อจำน่าจะเป็นมะฮอกกานีครับ ลายสวยครับ ลายไม้สวย ครับ ไม้นั้นก็มีริ้วรอยรอยถลอกบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ มีรอยสติ๊กเกอร์จางๆลงแถวๆช่วงนี้นะครับ back side ก็ ก็ ไม้ข้างก็มีริ้วรอยรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ไม้หลังนะครับ ก็ ผิวแลกเกอร์นะครับ ด่างนะครับ ผิวแลกเกอร์ ด่างนะครับ แล้วก็มีรอยถลอกบ้างนะครับ ตรงช่วงนี้ สังเกตจากเงานะครับ จะเป็นด่างๆนะครับ นะครับ ด่างด้านนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานครับ เสียงดีครับ คอเป็นมะฮอกกานีครับ ก็รอยน้อยนะครับ ลูกบิดเป็นแบบฝาครอบครับ หมุนใช้งานได้ปกติ โลโก้ Morris นะครับ คันทัสลดด้านบนนะครับ fingerboard rosewood บิด rosewood ครับ บิด ไม่อ้าครับ ติดแน่นสนิทดีนะครับ fingerboard ก็สภาพดี fret ก็เหลือใช้ได้อีกนานนะครับ สายเป็นมาเบอร์สิบเอ็ดครับ touching มา สองจุดเจ็ด ได้ครับ ครับเสียงของ Morris W ยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นงานผลิตที่โรงงาน Terada ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ เป็น Morris ป้ายเหลี่ยมนะครับ ปีเก่านะครับ ทรงเด็จมาคาสี่สิบ สี่สิบเอ็ด นี้เปลี่ยนสายใหม่พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณครับ